สวัสดีครับ เอ่อ หนังมินเนียนเข้าพอดีฮะ เราก็ไปจัดหน่อยฮะ มีชื่อบอกเลยทิมนะผมไม่รู้ใครชื่ออะไรมันทิมอะไรวะเทอร์รี่ จอร์จ สจวต คาร์ลกับเควิน แล้วก็มีตัว secret อ่าถ้าพูดถึงเหรอ อย่างพี่คิมเมื่อกี้ไอติม <laughs> ลองแกะดูดีกว่า แกะไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย เฮ้ย มันเป็น อย่างนี้ โอ้ มีห่ออย่างนี้มาด้วย ปกป้องอย่างดีเลย ใครอะสองตา คึบ ทะแนน ใครวะ เจอรี่เหรอ <laughs> ได้เจอรี่เหรอ เจอรี่ ก็โอเคนะ หนัก การลงสีก็ถือว่าดีนะครับ ลงรายละเอียดก็ได้แหละ เนาะ <laughs> อะเจอรี่ เจอรี่ก็เจอรี่ แต่ว่ารู้สึกประทับใจนะของแบบมีมาแบบอย่างเงี้ย กันกระแทกมาให้ดีฮะดี โอเคครับ อันนี้ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ไปหาตามก็ได้นะครับ กล่อง Secret ไม่กล่องเศษกล่องของ อ่ามินเนียน สวัสดีก็ สวัสดีครับ